เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ซึ่งนี้ทุกคนก็อยู่กับผมแล้วที่ช่อง Thepoh นะครับทุกคนแล้วนี้ทุกคนก็อยู่ผมในเกม rov นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็ได้เล่นเป็น support นะครับทุกคน ตัวแรกที่เราจะแบนเนี่ยก็คืออารัมนะครับทุกคนแต่มันจับเพื่อนร่วมทีมผมนะรวมถึงจับผมด้วยกันไว้ก่อนนะทุกคน โอเค ตอนนี้อีกทีมก็แบนเป็นแวนเอลซูแล้วก็มาจ้า ส่วนทีมเราก็แบนเป็นไฮยาเต้ไฮโนแล้วก็อารัมนะทุกคน โอเค ตัวแรกอีกทีมจะเลือกมาเป็นตัวอะไรเอ่ย อีกทีมเลือกตัวแรกมาเป็นกาลีนะครับทุกคน โอเค แล้วทีมเราล่ะ สองตัวแรกจะเป็นอะไร เฮ้ย เราต้องเลือกนี่หว่าแจ็คก็กันซีเนียลก็ได้ อืมโอเคซีเนียลนะครับทุกคน เราได้เป็นซีเนียลรอบนี้ อีกทีมก็เลือกมาเป็นสจวตแล้วก็มอทอสนะครับทุกคน โอเคป่าและ off จะเลือกอะไรหรือ mage จะเลือกแคนป่านะครับทุกคน ส่วนมาก mage จะเลือกแคนป่านะ อุ้ย อันนี้ป่าเลือกเองเลยนะทุกคน อืม เป็นเซเนเทียนะ เอา mage mage เลือกมาเป็นวีล่านะครับทุกคน โอเค โอ้โหป้ายทีม ชื่ออะไรเนี่ยสพายอะไรแกได้ อืม ป้ายทีมหัวฟ้านะ ผมเลือกก็ตัวหัวฟ้าแล้วกันนะ อืม แล้วก็สจวต กาลี มอทอส แล้วก็ เอมิลี่นะทุกคน เอมิลี่ โอเค ทีมแล้วก็มี ทอนซีเนียลซิเนเทียวีล่าแล้วก็ทาร่าเหรอ อุ้ย อึดเยอะเลยนะ ถ้าทาร่ามาด้วยเนี่ย ทีมเราก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ไปดูกันในหน้าดาวน์โหลดเลยดีกว่าว่าใครโล่อะไรเม็ดอะไรนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าดาวน์โหลดนะครับทุกคน ซึ่งอีกทีมเนี่ยก็มีโล่ตันสามตัวนะ ก็คือมอทอสจวตแล้วก็กาลีนะครับทุกคน ส่วนสองตัวเนี่ยโล่ไม่ตันนะทุกคน ส่วนทีมเราหรือข้างบนเนี่ยก็มีเมตตำบลอยู่สองคนนะ นั่นก็คือซินเนเทียวีล่านะครับทุกคน แล้วก็ที่เหลือไม่มีใครโล่ตันเลย แต่มีโล่ม่วงสองตัวนั้นก็คือทาร่าแล้วก็ทอนนะครับทุกคน ส่วนผมเนี่ย อ่า โล่เขาเรียกว่าโล่อะไร โล่เงินอ่ะ น่าจะใช่แหละโล่เงินนะทุกคน โล่ระดับกลางนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับผม อ่า ผมจะออกเป็นเกาะอันแรกกันนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยนี่ support นะทุกคนลางนะ ป้องกัน เอ่อ ป้องกันแบบอีทีมซีซีนะทุกคน ซีซีน่าจะเยอะอยู่แหละอีทีมอะ ป้องกันไว้ก่อน โอเคอีทีมยังไม่มา เฮ้ย มาแล้วกาลี กาลีมาแล้ว นี่ไงล่ะ กาลี โอ้ย ตีไม่ถึง นี่ โถ่เอ้ย กาลีรอดตัวไปได้นะ เจ้ากาลี รอดตัวไปได้นะ เฮ้ย โอเค ตีปูก่อนนะทุกคน ตีปูฟ้ากัน ชึบ ชึบ ไม่ให้กาลี กาลี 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 กาลีมันจะเอา กาลี กาลีมันจะเอา แต่ผมแย่งได้ใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคน โอเค โอเค อืมอืมอืมเออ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 เฮ้ยเขาตีผมเขาตีผมต่อ เอาไงไงกาลีเอาอีกไหม กาลีไม่น่าเอานะทุกคน Xenial เนี่ยถ้ามี ulti warp กลับบ้านตอนไหนก็ได้นะทุกคนเพราะมีแบบ ulti คอยลงหัวเสมอแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะทุกคน โอเค โอ้ทอนเราลำบากเลย ผมไปช่วย mage นะทุกคนทอนเราก็เลยแบบลำบาก อืมมาช่วยเราทอนใจเย็นพวก เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ อะไรมันมามันมาอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะ ฮัลโหลฮัลโหลอืมไปนะทุกคน โอเคมาทอดไปแล้วมาทอดไปแล้ว โอเคโอเคเฮ้ยสจวตสจวตดูนี่สจวตดูนี่ชึบอืมกันกันกัน ชึบอือหือไม่ถึงอ่ะ อุ้ยลุงนี้เอามาลดมาดีกว่า นะทุกคน ลุงนี้เอามาลดมาดีกว่านะ ชึบอ่ะช่วยตีช่วยตี โอเคฮึบปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโดนลุมหนีไปหนีไปหนีไปเจ้าหนูน้อยรอดเปล่าโอ้ยรอดรอดอยู่นะทุกคน โอเค ถือว่าเป็นการเสียสละที่ดีนะทุกคนอืม โอ้ยสวยทีมเรา สวยจัด ตอนนี้รางเราก็ยังไม่ได้นะทุกคน โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันตีมังกรกันอยู่ เอาดิวิล่ายังไม่ได้วิล่า damage ไม่พอเฮ้ยช่วยวิล่าหน่อยทีม ทีม ช่วยวิล่าหน่อยพระเจ้าเอ้ย เฮ้ยเซเนเทีย เซเนเทีย ช่วยด้วย ตายนะทุกคน อืม เอาเซเนเทียไปบวกตอนนี้อีกโอ้เจริญเลย โอ้ดูท่าน่าจะยับนะทุกคนเกมนี้ เฮ้ยแต่เราลงหัวทาร่าได้นะทุกคนอืม โอเคตอนนี้เรามีลงหัวแล้ว เรามีวับช่วยแล้วเรามีวับช่วยแล้ว เรามีวับช่วยแล้วยังไงล่ะมีวับช่วยแล้วยังไงล่ะฮึบชึบชึบอือหือรอดไปได้นะครับทุกคน โอเค ชึบ ชึบตีตีปะแปะปะแปะ ปะแปะ โอเค แล้วก็ใช้จรวดไปช่วย carry นะทุกคน โอเค โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมพูดไปคนเดียวตั้งนานนะเออไปกด stop นะทุกคนโอเค ตัดมาฉากนี้กันเลยดีกว่านะ <laughs> เออไปกด stop นะทุกคนเมื่อกี้โอเค ไม่กี่นาทีอะคงไม่เป็นไรหรอกนะทุกคนอ่าทุกคนคงดูได้อยู่ ผมรู้ว่าทุกคนอยากดูแมตช์นี้ต่อว่าผมจะชนะไหม โอเค เฮ้ยตีป้อมตีป้อม เอาไหมล่ะกาลีเอาไหม เฮ้ย เฮ้ยเอียละ เอียละเอียละเอียละนี่ไงนี่ไง ช่วยเพื่อนร่วมทีมมันคือหน้าที่ของเรามันคือหน้าที่ของเรา มันคือหน้าที่ของเรา ช่วยเพื่อนร่วมทีมมันคือหน้าที่ของเรานะทุกคน โอเคแล้วก็เตรียมลงหัวเตรียมลง โอเค มอทอสยังไม่ทำอะไรนะทุกคน โอเคมอทอสยังไม่ทำอะไร ไปได้ด้วยดีนะทุกคนตอนนี้ โอเคโอเคเฮ้ยมอทอสมา เอ้ามอทอสมอทอสมอทอสจะเอา มอทอสจะเอาเฮ้ยตรงวันนี้ผมลงนี่ก่อนเลยดีกว่านะทุกคน ชึบอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเอาเปล่าฮัลโหล เฮ้ยไม่ต้องมาโอ้โหมีการไล่ด้วย มีการไล่ด้วยนะทุกคนอืม มา ลงจรวดแถบนี้ แล้วก็ต่อด้วยจรวด เฮ้ยมันจะไปไหนอะสจวตเหมือนจะมาทางนี้ไหมนั่นไงมาจริงด้วย โอเคชึบ งั้นก็มาตรงนี้ต่อ สักแป๊บหนึ่งนะทุกคนเหมือนจะสลับเลนกันแล้วตอนนี้ โอเค จะสลับเลนกันแล้วสินะโอ้โหสจวต อือหือเงินไปทางไหนเนี่ย อุ้ยสามพันสี่นะทุกคนเงินสจวต อือหือ แบบนี้อือหืออือหืออือหือ เฮ้ยถอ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 ย ชึบ โอเคเอาแทงได้แทงได้อยู่แทงได้อยู่แทงได้อยู่ ผมยังแทงได้อยู่ ผมยังแทงให้ได้อยู่โอ้โหไม่นะ เออหนีก็เลย หนีก็เลยนะทุกคนโอเค ทีมเราทีมเราได้อยู่ทีมเราได้อยู่ ทีมเราได้อยู่ทีมเราได้อยู่ทีมเราได้อยู่ ทีมเราได้อยู่ทีมทีมเราได้อยู่ทีมเราได้อยู่นี่เป็นไงล่ะ คอมโบสุดเท่สุดตึงโอ้โหแล้วผม จังหวะนี้ผมจังหวะนี้ผมอืมยังรอดได้อยู่ยังรอดได้อยู่ โอเค เรื่องดีอยู่นะทุกคนถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ตอนนี้ เรายังรอดได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยแปลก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 เตรียมหลบเตรียมหลบนะทุกคนเมื่อกี้ โอเค ยังรอดได้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับทุกคน แล้วก็มาตีคลิปเลนกลางตอนนะตอนนี้ โอเคโอเคตีคลิปเลนกลาง ชึบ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  ชึบโอเคตีคลิปเลนกลางเคลียร์เสร็จเฮ้ยเฮ้ย ช่างไม่ดี ทำไม่ดี <laughs> ช่างไม่ดีนะทุกคนเมื่อกี้อืม โอเคเราต้องรีบดันป้อมอีกทีมแล้วล่ะยังไม่แตกสักป้อมเลยนะอีกทีมอะ รีบดันแล้วเพื่อน พวกนายต้องรีบดันแล้ว ชึบ โอเคตีตีตี เฮ้ยวิล่าเราต้องลงไหม ทาร่าทาร่าด้วย ต้องดูทาร่านะครับทุกคน อ่ะทาร่ายังได้อยู่ทาร่ายังได้อยู่โอเคยังได้อยู่ เฮ้ยแต่ไงเราก็ต้องดูเฮ้ยมันมันเตรียมลุมมันอะ โอเค เราลงหัวอยู่เพื่อน เราเราลงหัวอยู่ เราลงหัวอยู่เราลงหัวอยู่ ชึบ โอ้โหจะไม่มีใครทำอะไรนะทุกคน โอเคเอา dark ก่อนก็ได้ ชึบ ชึบตี dark ตี dark นี่แน่นี่แน่นี่แน่แล้วก็ฮิวให้เพื่อนแล้วก็นี่แน่ ไม่โดนนะทุกคน อืมเอาเอา เอาเอาเอาฮึบชึบชึบโอ้โหรอดไปได้เฮ้ยทาร่ามาช่วยแล้วเพื่อน ชึบฮึบตื้มนี่นี่มาดิมาดิ มาดิพระเอกมาพระเอกมาโอ้โหโอ้โห พระเอกก็รับมือได้นิดนึงนะเมื่อกี้ อืมเกาะขาวหมดอย่างไวอ่ะ เอ้ยได้อะสจวตตาย ดีมากดีมาก ดีมากเลยทีมสจวตตายแล้ว โอเคเมื่อกี้เรากันให้ทาร่าได้นะทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องดีอืม แล้วตอนนี้ ซินเทียเราก็ดักอยู่ที่ อ่า diamond คนเออ buff ฟ้านะโอเค ชึบชึบอ่ะตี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 จึบเรียบร้อยตาย โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะทุกคนยังเฮ้ยไม่ได้ละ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 ชึบ ชึบ เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนละจ๊ะอืมจะไปไหนละจ๊ะจะไปไหนละจ๊ะ จะไปไหนละจ๊ะจะไปไหนละจ๊ะหืม โอเค เรา warp ได้เรา warp ได้ โอเคทาร่าทาร่าไหวทาร่าไหว โอเคทาร่าไหวอยู่โอเค ไม่ต้องลงนะทุกคนตอนนี้เก็บเลือดไว้ เฮ้ยแต่ตอนนี้อาจจะต้องลง อาจจะต้องลงหรือไม่ ดูเหมือนว่าอาจจะต้องลงนะทุกคน โอเคไม่ต้องลงละทาร่ารอดได้นะทุกคนเมื่อกี้ ชึบชึบโอเค โอเครอดได้ เฮ้ยวีล่าวีล่าโอเควีล่า วีล่ามาแล้ววีล่าชึบ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ชึบ เฮ้ยเมื่อกี้ผมช่วยชีวิตวีล่าได้อยู่นะ โอเคจะเอาเปล่า จะเอาเปล่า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 ฮัลโหลฮัลโหลจะเอาเปล่าฮัลโหลจะเอาเปล่าฮัลโหล ฮัลโหลจะเอาเปล่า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 ฮัลโหลเอาเปล่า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 ฮัลโหลฮัลโหลเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าฮัลโหล ฮัลโหลเอาเปล่าเฮ้ยผมจะตายผมตายโอ้โหตายนะทุกคน ไม่เหลือเลยผมตายแล้ว อืม carry มาแล้ว carry carry ไม่โดนเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่เฮ้ยได้สวยสวยอยู่โอเค โอ้ผมตายเพราะเอมิลี่นะทุกคน โอเคยังได้อยู่ ถือว่าคุมเชิงได้อยู่นะทุกคนตอนนี้ โอเคสจวตอยู่ตรงกลาง เฮ้ยเอาไงเอาไงจังหวะนี้ทีมผมเรียบร้อยฮะสจวตตายนะครับทุกคน เรียบร้อยเลย บ๊ายบายสจวต ตายแล้วก็เกิดใหม่นะ ขอให้สงบสุขละ อืม โอเค เตรียมลงหัวนะครับทุกคน จังหวะนี้ต้องเตรียมลงหัว จังหวะนี้ต้องเตรียมลงหัวเตรียมลงหัวเฮ้ยลงหัววีล่าก่อน save วีล่า save save วีล่า save วีล่า save save วีล่า save วีล่าเฮ้ยนี่มันจะตายเอาเรียบร้อยตายแล้วหนึ่งตายหนึ่ง ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งโอเคโอเค ตายแล้วหนึ่งนะทุกคนถ้าตายแล้วสองแล้ว เมื่อกี้เอมิลี่ โอเค ได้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 กดได้อยู่กดได้อยู่เพื่อนกดได้อยู่ กดได้อยู่ กดได้อยู่ กดได้อยู่เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วอืม ได้อยู่นะครับทุกคนเอาเรียบร้อยเซเนเทียเราทำดีมากเลยเพื่อน มอทอสตายนะครับ โอเค ได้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 กดได้กดได้อย่างนี้เล่นได้เลย โอเค ตี dark กันอยู่นะทุกคนตอนนี้ทีมผมอะ โอเคตี dark ตี dark เราเยี่ยมยอดมากเลยเพื่อน โอเค ซื้อเกาะสะท้อนนะทุกคน ชึบชึบชึบโอเคตายหมด คลิปตายหมดนะทุกคนไม่ใช่ทีมตายหมด อืมก็โอ้โหตีป้อมไม่ได้ ต้องยัดป้อมล่างหรือเปล่าเฮ้ย ทอนทอนยัดทอนยัดทอนยัดอืมรอดนะทุกคน โอเคเอาป้อมเอาป้อม เอาป้อมชึบชึบชึบจบได้ไหมจบได้ไหม จบได้ไหมจบได้ไหมเอ่ย จบได้ไหมเอ่ยจบได้ไหมเอ่ย จบได้ไหมเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหลจบได้ไหมเอ่ย ฮัลโหลจบได้ไหมเอ่ยโอ้โห รอดได้ไงนะ รอดได้ไงนะฮัลโหลฮัลโหลรอดได้ไงฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้รอดได้ไงเอ่ยรอดได้ไงเอ่ย รอดได้ไงเอ่ยฮัลโหลโอ้โหโอ้ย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  เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะปกรณ์เจ็บนะ เจ็บนะฮัลโหลเจ็บนะเจ็บนะเฮ้ยอือหือเสียงตีฟรี ไม่ได้แล้วไม่ได้ละทุกคน แย่แล้วดูเหมือนว่าเราจะต้องถอย ชึบ ชึบโอ้โหโอ้โหโดนด้วย โดนตาม ตามติด ตามติดชีวิตโดนตามติดชีวิต โอ้โห รู้ด้วย น่าจะช่ำนะทุกคนตัวนี้ โอเค ทาร่าน่าจะรอดนะทุกคน ซิเนเทียกำลังมาช่วยอยู่ ถ้าทาร่าดู map โอเคช่วยไม่ได้ละตายนะทุกคน ฮึบฮึบซิเนเทียเอ้าตายหมดเลย มาใหม่นะครับทุกคนเราอาจจะแพ้ เกมนี้เราอาจจะแพ้ก็ได้ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้นะหืมใครจะไปรู้เอ้า แล้วหนีออกมาทำไมล่ะฮัลโหลอือหือ ชึบชึบแทงให้แทงให้แทงให้อือหือ damage แค่นี้เหรอฮะ damage แค่นี้เหรอฮะ แทงให้นะแทงให้แทงให้เอาปะล่ะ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 ฮะฮะฮัลโหลเอาปะล่ะฮะฮะโอ้โหจะตายจะตาย จะตายนะครับทุกคน ชึบชึบอ้าวใส่เกราะขาวใส่เกราะขาวแล้วหนีเลย โอเค เมื่อกี้ทีมเรามานะที่เขาหนีอะไม่ใช่เพราะผมหรอก อืมโอเค เข้ามารีเลือดในป้อมก่อนนะทุกคน โอ้โหเราจะดันยังไงนะทีนี้ เราแบบแตกกันหมดนะแต่เขาโบตรงกลางนะ ก็ถือว่าเขาเล่นยากอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ โอเค เราต้องโซนให้เพื่อนนะครับทุกคน โอเคโอเคมอทอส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 เอามอทอสไปไหนเฮ้ยมอทอสมอทอส จะไปไหนเฮ้ย เอาเอา ตัวอะไรอยู่อ่ะตัวอะไรอย่างงี้วะแบบแบบแบบโอ้โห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 อย่างนี้อย่างนี้ตาย ไม่รอดนะครับทุกคน โอเค เฮ้ยโอ้ทอนแย่แล้ว มอทอตายมอทอตายเรียบร้อยมอทอตายนะครับทุกคน โดน damage ป้อมเข้าไปเต็มๆนะเมื่อกี้แล้วก็ด้านบน ทาร่ากำลังสู้อยู่ ทาร่ารอดโอเคทาร่ารอดอยู่นะทุกคนอืม เลือดเด้งไม่ทันเลยทาร่าตอนนี้ โอเค โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคได้อยู่ ได้อยู่เพื่อนดีเลือดโอเคคลิปมันได้มันได้ มันได้อยู่ มันได้อยู่ตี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  ตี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 ฮีโร่ทีมตีอ้าไม่ได้นะทุกคนแพ้นะครับโอ้โห โอเค เกมนี้เราได้ฟรีนะครับทุกคนแพ้ไปโอ้โหทาร่า เอ็ม วี พี นะครับทุกคนเกมนี้ แล้วก็ได้คะแนนไป ห้าจุดเจ็ด คะแนนนะครับทุกคน โอ้ดาวลดเลย เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย